มันเป็นส่วนหนึ่งของ concept ที่เรียกว่า Smart City นะครับ ทำไมเราไม่เริ่มทีเดียวพร้อมกันทั้งประเทศ ก็เพราะว่า เราจะต้องหาจุดที่ลงตัวในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เหมือนกัน
ถนนราชวงศ์เนี่ยก็ จะถ้าชาวบ้านจะรู้จักกันดีก็คือจะเป็นตลาดสำเพ็งนะครับในช่วงกลางวันก็จะเป็นแหล่งค้าขายสิ่งของมากมายหลากหลายชนิดนะครับเป็นแหล่งค้าส่งซึ่งกระจายสินค้าไปทั่วประเทศครับ นี่ก็เข้าสู่ถนนเยาวราชแล้วนะครับพี่รถก็ แน่นอยู่นะครับ พี่ดูนะครับเนี่ยคนอยู่แน่นกันมากมายเลยนะครับเราไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนดีคนไหนเป็นคนร้ายนะครับก็เดินเบียดเสียดกันไป อย่างที่เห็นนะครับทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ
ช่วงเช้า บริเวณสวนสาธารณะก็จะเต็มไปด้วยผู้คนมาออกกำลังกายใช่ไหมพอสายหน่อยเนี่ย ผู้คนก็จะไปพลุกพล่านตามตลาดสด พอตกเย็นลานหน้าศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็จะเต็มไปด้วยน้องๆที่มาเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ เราก็มองเห็นว่าจุดเสี่ยงเรามีมากกว่า 1 จุด หลายช่วงเวลา แล้วกล้องวงจรปิดเราก็มีจำกัดเราจะทำยังไงดี
ฮ้อนๆเลยค่ะฮ้อนๆ
ตรงพื้นที่ตลาดสดเทศบาลตำบลกันทรารมย์นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ประชาชนมาจับจ่ายซื้อของ นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถจักรยานยนต์มีที่จอด นะครับพอมาจอดไว้บางคนก็เสียบกุญแจคาไว้แบบด่วนๆว่าจะไปแป๊บนึงก็อาจจะทำให้เกิดการมีการลักกันไป
ในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน แต่ละพื้นที่แต่ละส่วนเนี่ยก็จะมีรายละเอียดที่แตกต่าง
Yeah, definitely pickpocketing, but swag, got my bag here. <laughs>
Yeah, some of the crime I think that may happen is having your pockets stolen or your bag stolen.
กลางคืนก็เป็นสตรีทฟู้ดนะครับที่คนมาซื้อของกินนะครับคนก็มัวแต่มองของกินอยากจะกินนู่นกินนี่นะครับคนร้ายก็จะมองกระเป๋ามองว่าผู้เสียหายเนี่ยเผลอเมื่อไหร่นะครับ ปัญหาของมันก็คือผู้เสียหายครับ ไม่รู้ว่า ของตัวเองหายตอนไหนครับโดนกรีดกระเป๋าตอนไหนโดนล้วงกระเป๋าตอนไหน กว่าจะมารู้ตัวอีกที ก็หายไปแล้วครับ
ของหายครับ
ใช่ครับของหายครับพี่บ่อยครับเจอบ่อยครับพี่ ของก็อย่างพวก ของที่วางๆไว้อย่างเงี้ยครับก็รอบที่แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดหายไปอันหนึ่งอะเซิร์ฟก็มีครับ
แอบกลัวนิดนึงแต่ว่าก็มั่นใจใน การทำงานของตำรวจค่ะเพราะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลความปลอดภัย
ถ้าเรา อยู่ด้วยความหวาดกลัวภัย ไม่ว่า จะมีความเจริญมากน้อยเท่าไหร่ก็ตาม ความสงบสุขก็ไม่เกิด จะทำอย่างไรที่จะลดความหวาดกลัวภัยให้กับพี่น้องประชาชน
จริงๆกล้องวงจรปิดน่าจะดีกว่านะคะเพราะว่าบางทีคือการเดินเท้าก็ บางทีแบบตำรวจเดินไปทางนู้นแล้วแต่ว่าโจรก็แบบอยู่ทางปลายทางอย่างเงี้ยแต่ถ้ามีกล้องอย่างน้อยเขาก็แบบได้เห็นว่าจุดนี้มีกล้องนะจะทำอะไรก็ แบบตระหนกขึ้นมานิดนึง
ก็ถามว่า คุณตำรวจคะ อันนี้คือรถอะไรต่างคนต่างไม่เคยเห็นใช่ไหม ถ้าผมไม่บอกว่าเป็นรถอะไรพ่อแม่พี่น้องเห็นรถคันนี้แล้ว รู้สึกอย่างไร
รู้สึกว่า ป้าก็ดีใจอ่ะดีมากค่ะถ้ามีอย่างนี้เกิดขึ้นนะ ถ้ามีรถอย่างนี้อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี้ยรอบเนี้ย ความรู้สึกก็ดีมากค่ะ
ในโลกอนาคต ผู้แข็งแรงอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีความสามารถในการปรับตัวด้วย
แล้วก็จะมี ตัว สำหรับรับแจ้งเหตุนะครับที่ชาวบ้านไปกดพูดแจ้งเข้ามาได้เลยตัว SOS นะครับจาก ตลาดสดตรงที่มีประชาชน สัญจรหรือใช้ พื้นที่มากนะครับ
ปัญหาในพื้นที่เนี่ย มีจุดเสี่ยงมากกว่า1จุด แล้วก็ต่างช่วงเวลาผมก็คิดว่าขณะที่กล้องวงจรปิดของเราเนี่ย ยังติดตั้งไม่เสร็จเนี่ยรถโมบายหรือว่าการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์กล้องที่เป็นเซตเนี่ยไปยังพื้นที่ต่างพื้นที่ต่างช่วงเวลาเนี่ยมันก็คงจำเป็นต้องมีล้อมันก็คงจำเป็นต้องมีการยกเซตขึ้นไป
เรามีความท้าทายที่เราจะต้องหา solution หรือ กระบวนคิดวิธีการทำงานใหม่ๆเพื่อจะ ให้บรรลุวัตถุประสงค์ เมื่อก่อนนี้เรามีศัพท์ทางวิชาการเรียกว่า community policing หมายถึงกิจกรรมตำรวจชุมชน
เช่นที่ร้านผมเองเนี่ย พวกพี่ๆตำรวจ ก็จะมาขอดูกล้องเพราะว่าผมจะมีทุกที่ทุกทางเพื่อเอาไว้ของตัวเองด้วยแล้วก็เพื่อทางพวกพี่ๆตำรวจได้ใช้ด้วยเหมือนกัน
นะก็ปลอดภัยพี่น้องไป จกชิงวิ่งเล่าจกกระเป๋าล้วงกระเป๋าต่างๆเขาสิเด็ดซอยกันเบิ้งจากกล้อง
ผมมาเนี่ยมาแรกในรถคันนี้สิติดผมก็คอยให้เจ้าหน้าที่มันระบายรถอยู่
อ๋อดีดีดีครับ
ไปซ้ายมาขวาบอกกันเบิ่งกันแลกกันนะคนไปบ่ได้คิดถอยซอยผม
เออครับ
แล้วนี่เขาเปิดผมว่าจราจร
เดี๋ยวโอ้ดีดีมากเอาบุญน้ำกันบุญน้ำกัน ครับครับผม
เรามีเรื่องของ physical security เรื่องการ ทำความปลอดภัยให้เกิดขึ้น โดยใช้ลักษณะทางกายภาพ
เช่นเยาวราชนะครับผู้เสียหายครับไม่จำเป็นต้อง มาที่โรงพักครับมาว่าเอ้ย ฉันโดนล้วงกระเป๋า กว่าจะมาถึงโรงพักคนร้ายก็ หายไปไหนต่อไหนแล้วครับเพราะถ้าหากผู้เสียหายรู้ตัวไวแจ้งตำรวจได้เลยว่าเฮ้ยฉันโดนล้วงกระเป๋าตรงนี้นะ ตำรวจก็ไล่กล้องเราจะใช้การจุดก้าวสกัดจับนะครับเพราะว่าเส้นทางเดินของถนนในเยาวราชนะครับเป็นบล็อกเป็นสี่เหลี่ยมถ้าเรารู้จุดที่คนร้าย เดินแล้วรู้ว่าเส้นทางที่คนร้ายเดินออกไปพอมันเป็นบล็อกเนี่ยมันก็จะเดินไปในเส้นทางที่เราคาดไว้ได้แล้วเราก็จะไปดักคนร้ายได้อยู่ล่วงหน้า
ทุกอย่างที่เรามารวมกัน เราถึงได้เป็นต้นกำเนิดของโครงการ Smart Safety Zone 4.0 นี้ขึ้นมา
จากการดำเนินการโครงการดังกล่าวอย่างต่อเนื่องพบได้ว่าระดับความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อตำรวจในพื้นที่เพิ่มสูงขึ้นระดับความหวาดกลัวภัยของอาชญากรรมลดลงอย่างมีนัยสำคัญอีกทั้งความต้องการของประชาชนมีความต้องการที่จะให้ดำเนินการโครงการอย่างต่อเนื่องต่อไป ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เล็งเห็นจึงได้อนุมัติให้ขยายพื้นที่โครงการ ออกไปเป็น1จังหวัด1 Smart Safety Zone
แน่นอนมันเป็นอะไรที่เพิ่มเติมและปลอดภัยขึ้นย่อมดีเสมอถ้าเรามีกล้องวงจรปิดเยอะขึ้นเท่าไหร่คนร้าย จะมาทำอะไรหรือให้เราไม่ปลอดภัยก็น้อยลงเท่านั้น
I think then it helps potentially identify who's done it. Then it's down to whether the police can trace the individual. So I think it's certainly helpful in hopefully reducing crime.
เพื่อประชาชนน่ะเพื่อประชาชนน่ะต้องมีทั่วจังหวัดเลยค่ะ ถ้ามีจังหวัดเดียวก็เหมือนป้าพูดเข้าข้างตัวเองใช่ไหมต้องมีให้ทั่วจังหวัดเลย
ทั้งหมดนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่เป็นเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นแล้ว